เจ้านี่วันที่สี่ตุลา ดูระดับน้ำยังมาเต้าเก่า ครั้งแรกเลย ถ้าครั้งแรกก็คือท่วมโต๊ะเจ้า ท่วมโต๊ะท่วมบล็อก บ้านน้องบ่าว น้ำนี่มันได้กะ ดูนี่กลางกองเจ้า โอ้เปียงอุ้งโอ๊กอ่ะ เออ อยากออกแล้วอ่ะเนาะ เจ้านี่วันที่สี่ตุลา ดูระดับน้ำยังมาเต้าเก่า ครั้งแรกเลย ท่วมโต๊ะท่วมบล็อก บ้านน้องบ่าว